พ่อครับ โอ้พี่หลงก็จะไป พี่หลงไปอย่าไปเลยเดี๋ยวเขากัด ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยล่อแม่น้ำ ไปแล้วพ่อแล่นนี้ไม่กินขนมไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปเร็วเร็วเร็วซ่อนเข้าไป ซ่อนซ่อน ดาวหาเจอไหม ดาวหาพ่อเจอไหม ดาวพ่อไปไหน สวัสดีค่ะ วันนี้นะครับ สงสัยสงสัยนะคะวันนี้สงสัยว่าพ่อพาน้องดาวมาอาบน้ำแต่หัววัน พ่อจะพาน้องดาวไปเที่ยวไหนเนาะ
เยอะเออ เยอะหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาลูกชายไปเที่ยววิ่งเล่นครับผม
ไปเล่นไหนเนาะ
ก็
ความลับ ความลับทั้งปีเลยตะเลินกับลูกชายนี่ลับรับแต่ไม่รับไง
รอติด รอติดตามไปเรื่อยครับผม เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
พ่อขอเสียงหน่อย
เร็วหน่อย เร็ว
เยอะเยอะ
ขอเสียงมาเลย เสียงเลย
ขอเสียงหน่อย เออดูนะคะวันนี้เราจะพาน้องดาวไปเที่ยวไหนกันนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โหดูวิวทัศน์หน้าบ้านอาจจะยังไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะทางนี้นะคะเราติดต่ออ่า อ่าทางโครงการแล้วอ่าท่านก็จะรอให้ถึงคิวนะคะแล้วท่านก็จะมาเก็บขยะตรงนี้ไปให้นะคะเราก็จะถมดินนะคะ เราก็จะถมดินปรับวิวทัศน์ให้ไว้รอ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเราจะพาน้องดาวไปเที่ยวก่อนวันนี้ น้องดาวไปเร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง ไปซื้อนมไหมซื้อนมซื้อนม ไปซื้อนมกับพ่อครับซื้อนมกับพ่อครับ โอ้พี่หลงก็จะไปพี่หลงไปอย่าไปเลยเดี๋ยวเขากัด ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยล่อแม่น้ำ ไปแล้วครับไปทั้งบ้านครับ ทิ้งแม่แป้งไว้กับควานป้อมนะคะ แล้วก็พี่เดือนนะคะ โอ้ยขี้โพลูกไฟแม่ <laughs> โอ้ยแม่แป้งเอ้ย เสียงแม่แป้งร้องตามลูกชายนี่แหละค่ะสัญชาตญาณ ของคนเป็นแม่เนาะ นึกว่าลูกเป็นอะไรนะคะร้องนะคะ เอะอะนะคะโวยวาย ใจจะขาดดิ้นทุรนทุรายนะคะนี่แหละเหตุผลที่เราไม่เอาน้องดาว เข้าไปหาแม่แป้งอีกก็แบบนี้แหละค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฉียดเฉียดเฉียดพอแลนหนีเฉียดเฉียดเฉียดพอแลนหนีเพื่อนน่ะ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 มันเฉียดให้พ่อเพื่อนน่ะโอ้ก่อนโอ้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 ย เฉียดเฉียดเฉียดเอาเลยพอแลนหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยพ่อเอ้ย ถ้าบอกลาแน่ อย่าเล่นหนีบอกลาท้อ มาเด้อมาหาแม่ก็ได้มามา แม่มีขนมแล้ว แม่มีขนมแม่มีขนมแม่มีขนมเฮ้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 แม่มีลูกอมเด้ กินปะ กินขนมปะ
เห็นไหม
มา
มา
มามามาพาไปซื้อนมดีกว่า
กินนมกินนม
ลากินนมปะ ใส่ร้านขนมอยู่ใส่ปั้นเพิ่นหูได้เพิ่นยางออกก่อนน่ะ ใส่ร้านขนมอยู่ใส่ลูก วิ่งตามพ่อต้อยต้อยต้อยนะคะพ่อจะพาไปซื้อนมนะคะพร้อมด้วยพี่หลงนะพี่หลงไม่กลัวบ่เดี๋ยวเขากัดนะลูก เขาเฉียดเฉียดให้พ่อพ่อเอากล้วยพี่หลง แล้วไปแล้วครับ เอาเอาไผ่ที่แลนก็ไม่กลัวไผ่เอา <laughs> ไผ่โอ้พี่หลงสากโม เออพี่หลงสากโม
ดาววิ่งเล่นครับ
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> สร้างกินหลายคนกินน้อย <laughs> เฮ้ยยืนเต็มถนนเขาเลยป่ะ
เสียงหน่อยเอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เอาเสียงหน่อย เออกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากก่อนกล้วยเข้าปาก อ่า
ไป <laughs> กล้วยเข้าปาก <laughs> มีจักรวาลเขาได้มาแต่ใส่ดอกบ่ได้สอนเขาเฮ็ดเอง
หนึ่ง สองหนึ่งเอาดีใจเดี๋ยวไปซื้อหนมดีใจหนึ่ง
ดีใจไหมครับหนูจะได้ไปซื้อนมนะครับ
หนึ่งสองสาม เฮ้ย หนูจะได้ใจหนมโอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ดีใจไหมได้
ดีใจครับผมจะได้ไปซื้อนมครับโอ้โหยกไม่ขึ้นครับยกไม่ขึ้น โอ้โห หมาแล่นไล่ตะเลิด <laughs> หมาแล่นไล่มาพี่หลงไปไม่ได้แล้วพี่หลงกลับบ้านแล้วนะอ้วน รอแม่ด้วยแม่ตามหนูไม่ทันแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมาใกล้จะถึงร้านค้าแล้วพ่อพ่อจะแกล้งน้องดาวนะคะจะแกล้งน้องดาวคือไม่พาเข้าร้านขนมนะคะเราจะพาไปหาแก้วน้องแก้วตาเลยนะคะดูดูว่าน้องดาวจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะหลังจากที่เราวิ่งมากันเป็นกิโลแล้วนะคะเพื่อจะมาถึงร้านค้านี้แต่ว่าเราจะไม่พาเข้านะคะพ่อจะ อ่า ลอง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 ใจน้องดาวดูนะคะว่าพ่อจะพาเข้าร้านค้าแล้วพ่อไม่พาเข้านะคะมามาไม่ต้องเข้า ว่าน้องดาวจะเป็นยังไงนะคะเราไม่พาเข้านะคะ
ราคาคนลงไปนะ
มีไหมโดนัท เออได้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 คือกัน
เออได้เกียรตินะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบาท เอา
ติดนี่ไว้ก่อนได้บ่ ห้วยห้วยห้วย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อือใส่ร้านค้าเพิ่น เมื่อน้องดาวได้ขนมแล้วนะคะ
เดี๋ยว
ก็จะประมาณนี้นะคะดูดูอ้อนอ้อนอ้อน
อันนี้เข้าปากก่อนเข้าปากเข้าปากเข้าปาก
ไหนไหนเข้าปากยังไง
เข้าปากเข้าปากเข้าปาก
เอาโดนัทเข้าปากดิ
เอาเต้นเต้นเต้นเอาเร็ว เข้าปากเข้าปากเข้าปาก
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าปาก
ให้พ่อแกะก่อน
เข้าปากเข้าปาก
ไปแล้วพ่อแล่นนี้ไม่กินขนมไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเฮ้ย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  โอ้เบรกลากล้อเบรกลากล้อ เออ เสียงเสียงเอาพอเสียงเอาเอาเอาพอไปใส่เอา เอาพอไปใส่เอาเอา พ่อวิ่งหนีดาววิ่งตาม พ่อมาซ่อนพ่อนี่ มาซ่อนมาซ่อนอย่าให้ดาวรู้มาซ่อนมาซ่อน เร็วเร็วเร็วซ่อนเข้าไป ซ่อนซ่อน ดาวหาเจอไหม ดาวหาพ่อเจอไหม ดาวพ่อไปไหน ดาว ดาว พ่อไปไหน พ่อไปไหน โอ้ยดูความพยายาม ดูความพยายาม ความพยายามไปตามหาพ่อ พ่อหาพ่อเจอไหม พ่อวิ่งออกมา พ่อวิ่งออกมา ดาวหาพ่อเจอไหมพ่อออกมาแล้วนะคะออกมาแล้วออกมาแล้ว
โดนัทเป็นเหตุ
โดนัทเป็นเหตุสังเกตได้พ่อหลบเข้าไปพ่อหลบเข้าไป พ่อหลบเข้าไป ไปแล้ว โอ้ย โดนัทเป็นเหตุ พอพอขังนั้นไม่มีหมองซ่อนอยู่ซ้ายมือ มีร่มไผ่ซ่อนอยู่ วิ่ง วิ่ง ไปแล้ว จ้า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  ลบลบลบมุมลบมุม หา โอ้ย โอ้ยเหนื่อยแล้วครับผมขอพักแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยหมาหมาจ้องหน้าผมพ่อหมาจ้องหน้าผมเอาไง โอ้ย พ่อไม่ไปไหนหรอก พ่อแค่ลองใจหนูดูเฉยๆ โอ้ย ไปแล้ว พ่อ พ่อจะพาหนูไปไหนโอ้หมากระยานสร้างบาดนี่หมาหลบ
ฝากคลิปนี้ดีกว่า เออ ฝากคลิปนี้ดีกว่าปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่เหนื่อยเป็นใคร
เมื่อย
คนที่เหนื่อยเป็นใคร
พ่อ พ่อพ่อเหนื่อย
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะออกจากคลิปก่อนถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe ให้เราด้วยนะคะ
คลิปนี้นะครับโดนัทเป็นเหตุสังเกตได้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีครั
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ
ดีดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ๊ายบาย